สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าอันนี้ก็บาทสุดท้ายแล้วค่ะทำไมถึงบอกว่าบาทสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะขี้เหล็กที่เอามาจากไทยไม่ได้กลับไทย ในฤดูหนาวที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะ แกงเป็นครั้งสุดท้าย ก็ตามมีตามเกิดอีกเหมือนเดิมค่ะ Päivää päivää kaikille. Mä laitan thai ruokaa, turistaruokaa. Mutta vihanneksia mä otin Thaimaasta. Mä paistan turistaruokaa laita. ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าบางคนบางท่าน FC ที่อยู่ในบ้านก็บอกโซน พยายามพูดภาษาฟินสักนิดสักหน่อยให้พวกฉันได้ฟังด้วย ถ้าหากพูดผิดประการใดเสียงออกไม่ชัดไม่เจนอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อันนี้เราก็ผัดใส่หมูนั่นแหละค่ะ หมูสามชั้นยายสนเอามารวนเอาไว้นะคะ เราก็เอามาคั่วเอาไว้ก่อนคั่วเค็มเอาไว้ก่อน แล้วก็แช่ฟิตเอาไว้นั่นเองค่ะ อันนี้ผักขี้เหล็กแห้งสำหรับพี่ๆน้องๆที่หลายท่านอาจจะได้เห็นแล้วนะคะเนาะ อันนี้ยายสนก็เอามาจากเมืองไทย การที่เอามาเนาะค่ะยายสนก็ต้มสามน้ำค่ะ ต้มสามน้ำอย่าให้เดือดนานนะคะสำหรับขี้เหล็ก ถ้าว่าเราต้มนานเดี๋ยวใบผักขี้เหล็กก็จะเละนั่นเองค่ะ เราก็ต้มพอมันเดือด สักพักหนึ่งเราก็ริน สักพักหนึ่งเราก็รินถึง3ครั้งนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะไม่ใช่ว่าผักขี้เหล็กเราต้มนานเคี่ยวนานแล้วเขาจะหายขมนะคะ เพียงแต่ถ้ายิ่งต้มนานยิ่งจะเละนั่นเองค่ะ เราก็เอาใจใส่นิดนึงค่ะ ต้มแล้วก็รินน้ำออกต้มแล้วก็รินน้ำออก อย่าให้เดือดนานนั่นเองค่ะ ยิ่งเคี่ยวยิ่งเละนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าไม่ใช่ว่ามันจะหายขม อันนี้ยายสนก็ตั้งน้ำไว้รอแล้วค่ะ ก็เราผัดหมูสามชั้นของเรามันก็สุกอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาลงหม้อเลยค่ะ ทำง่ายๆสไตล์ยายสนอีกเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่นี่เนาะค่ะ มีให้กินแค่นี้ก็นับว่าดีแล้วค่ะสำหรับตัวยายสนเนาะค่ะ แต่สำหรับคนอื่นเขาอยู่ในเมืองเขาก็คงไม่หายากแบบยายสน เพราะว่าผักขี้เหล็กกระปุกก็มีค่ะ ในร้านเอเชียนะคะ แต่ทีนี้ยายสนไม่ค่อยได้เข้าไปนั่นเองยายสนก็เลยทำแห้งมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เดือดปุดๆแล้วค่ะ Tämä ruoanto vihanneksia. Mä lyöpätä 3 kertaa ja sitten kuivata. Sitten mä otan mukaan. มาค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ อันนี้ยายสนละลายแป้งใส่นะคะ เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวยายสนไม่ได้ตำนั่นเองค่ะ ยายสนใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวสำเร็จรูปนะคะ มาละลายกับน้ำแล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบเนาะค่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้ น้ำพริกถ้วยเก่า ปลาก็ทั้งถาดเลยค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จ เดี๋ยวจะแกะแล้วก็บดเอาไว้ แช่ฟรีซเอาไว้นั่นเองค่ะ เอาไว้ทำปลาผง พอมันเป็นปลาผงมาแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ค่ะ มีหน่อไม้ มีเห็ด มีขี้เหล็กอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะ เราเอามาแกงได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีนี้ผักชีล้อมจะเก็บไว้เยอะๆ เอาไว้มาแกงอ่อม เดี๋ยวเราก็จะบดปลาไว้เยอะๆ นี่แหละค่ะ ชีวิตของชนบทต่างแดนเนาะค่ะ เราก็จะอยู่จะกินกันแบบนี้ ค่ะ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ เพิ่งเห็นหน้ายายสนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ มากินข้าวด้วยกัน อันนี้แหละค่ะ แกงขี้เหล็กเป็นอาหารโปรดของยายสนเลย มีปลา มีแกงขี้เหล็ก แล้วก็มีน้ำพริกตาแดงนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็น้ำลายหกแล้วพี่น้อง <laughs> คือน้ำลายเอียกเอียกแล้วหิวข้าว อันนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยค่ะ โอเคค่ะ ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ